ดูท่านไม้ฝายิงแล้วฝั่ง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
คนบ้าเห็ดชาแนลนะคะ
เหลือไอ้ที่เว้นไว้นี่เป็น
มาถึงก็
ไม้ไอ้ไม้ระเนง
สุดตกใจ
นะบานสไลด์นะทุกท่านที่เว้นไว้
ปื้นกระโดดอีกอะ
แล้วก็เหลือข้างหลังไม้ฝาเหลือกี่มัดนี่
เหลือสิบสี่
เหลืออยู่สี่มัด
จะเฮ้ยละตอนนี้
ข้างหลังนี่เก็บไว้เก็บสุดท้ายนะทุกท่านเพราะว่าอ่ะลมลมมันพัดเย็น
มาเสียติดโจ๊กขี้ก็มาเสียอะไรตั้งเสียโจ๊กแต่ว่าโจ๊กเมียงก็
อย่างนี้เลยอยู่นะ
ใส่ข้างหลังนี่แหละ
เออ
เออ
แมวเลยเนาะ
จงกลีน้ำเฮียงอันรมกลีในพวกบ่ดีบ่
เออ
เอาเจ้าบ่ไก
เดี๋ยวใส่ข้างหลังนี่แหละ เดี๋ยวข้างหน้านี่ รอไม้ฝาชุดใหม่มา ข้างหลังนี่น่าจะหมดเนาะ หรือว่าไม่ไม่พอแล้วเนาะ
หั่งกูไป เอิ้นชิมัดกี่สามมัดสามสี่มัด
นี่ดิบ่มัดเด้
ไม่แม่นในอะไรตะกี่ต่างหากในโคลซี่โลนึงเพาะ
บานสไลด์บานสไลด์เลย
บานสไลด์ตัวนี้
โอ้
อืม
เออ
คนละสี
เหลืออยู่สี่มัดป่ะ
อืม
ใจมากกว่านะนะ
เหลืออยู่สี่มัดกับหนึ่งแผ่น
แต่แล้วนี่เด้
เหลืออยู่สี่มัดกับหนึ่งแผ่นนะทุกท่านก็ เก็บไว้ใส่ข้างหลังอ่าใส่ข้างหลังก่อน
พวกเราก็ไปละข้างหลัง
เพราะข้างหลังนี่
เว้นไปเลยในกระเทาในกันในถุง
เอ่อฮะได้แล้วเอาแต่อย่างนี้นะ
ฮะ
เราบานสไลด์ มาถึงก็เสร็จเลยนะพี่น้องเอ้ยมาแต่กี่โมงนี่
ก่อนฮอดก่อนก่อนแปดโมง
ก่อนแปดโมง
ข้าวเช้ายังไม่ได้กิน ให้พี่ก้อยไปซื้อต้มอยู่
อืมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยพี่น้องเอ้ยมาเช้าเกิน
อ๋อน่ะตู้นั่นหลัง
ปื้อตู้อันลุงปื้อตู้อันลุงไอ้ตาไอ้ลุง
มามามาใบใบ
อ้าวตู้
ไม่ที่หลังเนี่ยกระดาษเนี่ยมามีรถเบียร์ที่มีอะไรที่นี่ท่าน
แกก็นั่นเลยนี่
โอเคครับผมฝากไว้นี้
หักโค้ง
โอ้หักกระเชิง
เอออันหักโค้งที่บาโต